สร้างบ้านอีกหลังที่บึงกาฬ อาม ชุติมา นักร้องลูกทุ่งดัง อวดบ้านหลังใหม่ใหญ่โตสมฐานะ หลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับ อาม ชุติมา โสดาภักดิ์ ซุปตาร์ดวงใหม่ที่มาแรงอีกคนในวงการเพลงลูกทุ่ง สำหรับ อาม ชุติมา ที่โด่งดังจากผลงานการแต่งเพลง ผู้สาวขาเลาะให้กับศิลปินลำไยไหทองคำ จนโด่งดังเป็นพลุแตก แต่จากนั้น อาม ชุติมาก็มีปัญหากับต้นสังกัดเดิม จนเป็นเรื่องราวใหญ่โต ทำให้ปัจจุบัน อาม ชุติมาได้ออกมาเป็นศิลปินเดี่ยว และไม่ว่าจะปล่อยเพลงอะไรออกมา ก็ต้องบอกเลยว่ากระแสตอบรับนั้น เรียกได้ว่าดีเกินคาด โดยในเวลาต่อมา อาม ชุติมาได้ไปยกหน้าศัลยกรรมทั้งตาและจมูก เรียกได้ว่าเปลี่ยนไปมากๆเลยทีเดียว ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาสำหรับ อาม ชุติมา นักร้องลูกทุ่งชื่อดัง ที่ล่าสุดก็ได้อวดบ้านใหม่ใหญ่โตอลังการสมฐานะ โดยเธอนั้นได้โพสต์ภาพบ้านหลังใหม่ จังหวัดบึงกาฬ พร้อมระบุข้อความว่า ช่วยแนะนำวงหมอลำขึ้นบ้านใหม่แน่ค่ะ งานนี้บ้านใหม่ของเธอจะสวยและใหญ่โตขนาดไหน เราไปชมพร้อมกันเลย เธอเติบโตมากับครอบครัวที่มีคุณปู่เป็นหมอแคน และคุณยายเป็นหมอลำ เธอจึงซึมซับการร้องเพลงและการเล่นดนตรีมาตั้งแต่เด็กๆ จนทำให้เธอนั้นร้องเพลงหมอลำได้ และยังเล่นกีตาร์ได้อีกด้วย ต่อมาเธอเริ่มเข้าประกวดร้องเพลง ทั้งระดับโรงเรียนและระดับจังหวัด และเริ่มแต่งและร้องเพลง cover ลงใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวรวมถึง YouTube จนไปเข้าตาอาจารย์ประจักษ์ชัย นวรัตน์ เจ้าของค่ายเพลงไหทองคำเรคคอร์ด จึงถูกชักชวนให้มาเป็นนักร้องในสังกัด เธอจึงมีโอกาสได้แต่งเพลงให้กับนักร้องรุ่นพี่ อย่างลำไยไหทองคำ กับเพลงผู้สาวขาเลาะ โดยสาวอาร์มได้ใช้เวลาแต่งเพลงนี้แค่ สิบ นาทีเท่านั้น แต่หลังจากที่มีปัญหาแตกหักกับทางค่ายไหทองคำเรคคอร์ด สาวอาร์มก็ได้ตัดสินใจออกจากค่าย แล้วหันมาเป็นนักร้องอิสระ รับงานเองเดินสายร้องเพลงเอง